สวัสดีอ่ะ วาตาดีดีอึ ยาวางอมตะดาปะปะอะนออบี
การวัด
ยาวะ
ปริมาตร
ปริมา
เติมคำตอบ
เติมคำตอบ
นมเต็มกล่อง
นมเต็ม
นมเต็มกล่อง
นมเต็มกล่อง
มี
มี
ปริมาตร
ปริมาตร
1 ลิตร
1 ลิตร
กล่องนี้
กล่องนี้
มี
มี
ความจุ
ความจุ
1 ลิตร
1 ลิตร
น้ำยา
น้ำยา
ล้างจาน
ล้างจาน
ครึ่งถัง
ครึ่งถัง
มี
มี
ปริมาตร
ปริมาตร
5 ลิตร
5 ลิตร
ถังนี้
ถังนี้
มี
มี
ความจุ
ความจุ
10 ลิตร
10 ลิตร
น้ำส้ม
น้ำส้ม
เต็ม
เต็ม
โถแก้ว
โถแก้ว
มี
มี
ปริมาตร
ปริมาตร
2 ลิตร
2 ลิตร
โถแก้วนี้
โถแก้วนี้
มี
มี
ความจุ
ความจุ
2 ลิตร
2 ลิตร
ถัง
ถัง
น้ำยา
น้ำยา
ล้างจาน
ล้างจาน
มี
มี
ความจุ
ความจุ
มากที่สุด
มากที่สุด
กล่องนม
กล่องนม
มี
มี
ความจุ
ความจุ
น้อยที่สุด
น้อยที่สุด
ภาชนะ
ภาชนะ
ที่มี
ที่มี
ความจุ
ความจุ
มากที่สุด
มากที่สุด
มีความจุ
มีความจุ
มากกว่า
มากกว่า
ภาชนะ
ภาชนะ
ที่มี
ที่มี
ความจุ
ความจุ
น้อยที่สุด
น้อยที่สุด
อยู่
อยู่
9 ลิตร
9 ลิตร
เติมคำตอบ
เติมคำตอบ
น้ำตาลทราย
น้ำตาลทราย
ใน
ใน
ถุง ปริมาตร
ปริมาตร
10
10
ถ้วยตวง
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 แป้งข้าวเหนียว
แป้งข้าวเหนียว
ใน
ใน
ชาม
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 มี
มี
ปริมาตร
ปริมาตร
12
12
ถ้วยตวง
ถ้วยตวง
ผง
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 โก
ผง
โก
ผง
โก
โกโก้
โกโก้
ในขวด
ในขวด
โหล
โหล
มี
มี
ปริมาตร
ปริมาตร
8
8
ถ้วยตวง
ถ้วยตวง
แป้งข้าวเหนียว
แป้งข้าวเหนียว
มี
มี
ปริมาตร
ปริมาตร
มากที่สุด
มากที่สุด
ผง
ผง
โกโก้
โกโก้
มี
มี
ปริมาตร
ปริมาตร
น้อยที่สุด
น้อยที่สุด
สิ่งที่
สิ่งที่
มี
มี
ปริมาตร
ปริมาตร
น้อยที่สุด
น้อยที่สุด
มี
มี
ปริมาตร
ปริมาตร
น้อยกว่า
น้อยกว่า
สิ่ง
ที่
ที่มี
ที่มี
ปริมาตร
ปริมาตร
มากที่สุด
มากที่สุด
อยู่ สี่ถ้วยตวง
วะวะออมอืออะ